สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านคลิปนี้ผมมาเปิดแพ็คให้ดูครับก่อนอื่นครับมาดูแพ็คที่มาในวันนี้กันบ้างดีกว่าว่ามีแพ็คไหนที่น่าสนใจแล้วก็นักเตะคนไหนที่น่าสนใจครับ ได้ข่าวว่าจะมีบล็อกดอของนักเตะตำนานมานะแต่น่าจะมาวันจันทร์นะฮะ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะเดี๋ยวถ้าแน่ใจเดี๋ยวประกาศในเพจอีกครั้งหนึ่งครับนี่ฮะนักเตะ Fan Choice ยูโรก็ยังอยู่ครับแล้วก็ที่มาใหม่คือ Iconic Moment ของบาเยิร์นมิวนิกครับมีโอลิเวอร์คานเบเกนบาวเออร์ครับแล้วก็กองหน้าอีกหนึ่งคนนะฮะโอ้โหแจ่มๆทั้งนั้นครับใครชอบบาเยิร์นก็สามารถมาเปิดได้ครับแล้วก็ Iconic Moment ครับ ของมิวระครับตัวนี้หน้าเป้าอ่ะโอ้โห overall ตันเนี่ยอยู่ที่96เลยนะถือว่าสูงมากๆครับแล้วก็นี่ฮะ เบลลิงแฮมครับนี่นักเตะตัวนี้ตัน98เลยนะตำแหน่ง CMF แล้วก็มาร์ติเนสตัน97ครับนี่ฮะเกลมองลองเล่ใครเคยใช้ในฝรั่งเศสนี่ก็น่าจะรู้ว่าเก่งมากๆอยู่แล้วครับแล้วก็อีซักนะที่ผมอยากได้ก็เป็นอีซักนะฮะแล้วนี่ฮะโอ้โหอย่างเจ๋ง Fan Choice ของเจลี่ครับโอ้โห พิมพ์ย่อๆว่า J2 นะฮะโอ้โห เป็นบอลทองซะส่วนใหญ่นะใครชอบก็อย่าลืมมาเปิดกันด้วยฮะแล้วเดี๋ยวพวกบอลทองบอลเงินอะไรพวกนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมมาเปิดกันด้วยนะผมเปิดจนบอลดำเต็มหมดแล้วขายทิ้งไปแล้วแล้วก็เอามาเหลือพื้นที่ให้เปิดพวกบอลทองแล้วก็ขายทิ้งไปครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมด เวลาแล้วนะฮะ ขายแลกเป็น GP ไว้ครับเดี๋ยวจะมีนักเตะตำนานแบบ GP มาให้เปิดครับก็เก็บ GP กันไว้ด้วยนะฮะนี่ฮะต่อมาครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดแพ็คของ Player of the Week เลยฮะนี่ฮะ จากที่เปิดบอลทอง2คนเพื่อลุ้นเอาดวงมาแล้วฮะ วันนี้ผมอยากได้อีซักมากนะฮะถ้าได้นี่ถือว่าแจ่มครับเอาฮะเปิดไปเลยฮะ เปิดไปครับแล้วดวงดีหรือเปล่าครับวันนี้เปิดมาแล้วจะออกที่ไหนครับหมุนไปครับบอลหมุนไปแล้วสีลุงๆแบบนี้ครับออกมาโอ้โหรองเท้าสีเหลืองถุงเท้าสีเหลืองเสื้อสีเหลืองครับเรียบร้อยครับอีซักออกมาครับตัวนี้ตัน98อย่างเดือดฮะ เดี๋ยวไว้ไปรีวิวให้ดูนะฮะ โอ้โหเอ็มบัปเป้ก็เอ็มบัปเป้ฮะเจอคนนี้ก็ถือว่าโหดเหี้ยม แน่นอนครับอย่างชอบฮะ โอ้โหมาคนแรกเลยฮะคนสองเป็นใครก็ได้นะ ขอให้ไม่ซ้ำแล้วก็ เป็นตัวที่ค่าพลังสูงๆหน่อยฮะเอาครับเปิดไปครับแล้วบอลหมุนไปที่ไหนอันนี้ยังไม่รู้ว่าไม่สนใจครับแล้วบอลหมุนไปแล้วจะออกใครครับงวดนี้ใครครับออกเป็นเท้าซ้ายรองเท้าสีขาวใส่เสื้อฝรั่งเศสแบบนี้เรียบร้อยครับเกลมองลองเล่ตัวนี้ตัน97นะฮะ ใครที่เคยใช้ในทีมชาติฝรั่งเศสก็น่าจะรู้ความเก่งอยู่นะฮะนักเตะคนนี้เดี๋ยวไว้รีวิวให้ดูครับเอาฮะถือว่าเปิด2คนแล้วได้อย่างที่พอใจมากๆครับ เดี๋ยวต่อมาผมจะเปิดแพ็ค Iconic Moment นะฮะเอาตรงๆผมอยากได้โกกับกองหน้านะแต่ว่ากองหลังคนนี้ผมมีแล้วเก่งมากๆนะผมมีแล้วฮะ แต่ถ้าเปิดได้อีกก็ไม่เป็นไรฮะเอาฮะ ถือว่าดวงดีครับถ้าเกิดเปิดได้ใครก็ได้ครับเปิดมาแล้วโอ้โหไม่มีสีชมพูออกมาเลยฮะก็เรียบร้อยครับขายทิ้งเลยฮะ เอาฮะพื้นที่น่าจะเต็มแล้วหรือเปล่าครับเอายังไม่เต็มนะเหลืออีก2คนเอาครับเดี๋ยวผมไปเปิดลุ้นดวงกันอีก2ครั้งนะแบบคั่นเวลาหน่อยแบบอย่าไปรีบเปิดเกินเอ้า เปิดบอลเงินแล้วได้วารานมาเฉยครับเป็นบอลดำ โอ้โหดวงจะดีไปไหนครับได้แน่ๆวันนี้ Iconic Moment นะช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเนี่ยเปิดแล้ว2ครั้งครับ พื้นที่เหลือให้นักเตะอีกแค่คนเดียวเท่านั้นนะขอเป็น Iconic Moment แล้วกันนะฮะเอาฮะ เอาไงดีฮะเราจะเปิดได้หรือเปล่าอันนี้เป็นครั้งที่2นะเอาฮะเข้าไปดูที่หน้านักเตะ Iconic Moment แล้วเปิดครับแล้วก็ยังเงียบครับ โอ้โหไม่มีสีชมพูออกมาแบบนี้มาที่บราซิลครับเรียบร้อยขายทิ้งครับเอาฮะอีก400ทองผมจะเปิดได้หรือเปล่าครับก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะเอาครับ อีก400ทองกับ1 Iconic Moment ใครจะออกมาครับออกมาเดี๋ยวเป็นรีวิวเลยดีกว่าฮะใครก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าผมมีก็ยังไม่เคยรีวิวนะเอาฮะจัดไปครับแล้วโอ้โหครั้งที่3ออกมาเลยฮะ เรียบร้อย Iconic Moment เป็นใครครับออกมาคือต้องรีวิวแล้วเอาฮะเตะเท้าขวาแบบนี้ครับเอาแล้วบอล สีดำแล้วรูปร่างแบบนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ เบเกนบาวเวอร์ครับตัวนี้ตัน99อย่างเดือดอย่างโหดแน่นอนครับการันตีโดยช่องนักบอลพันล้านตัวนี้โหดมากๆครับเป็นกองหลังที่เก่งมากๆอีกคนหนึ่งฮะ ถือว่าดวงดีครับวันนี้ นี่ฮะเพื่อนๆเปิดได้คนไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวพาไปดูนักเตะที่ได้กันมาครับวันนี้ ก็ถือว่าดวงโอเคเลยนะอีซากมั่งลองเล่เบเกนบาวเวอร์แล้วก็ยังได้วารานเป็นบอลดำมาด้วยฮะเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะฮะคลิปนี้ลาไปก่อนฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ